ทุกครั้งที่มีคนพูดจาไม่ดีใส่คุณ หรือพยายามทำให้คุณเสียหน้า คุณตอบโต้กลับไปทันทีไหม หรือคุณเลือกที่จะนิ่งเงียบและคิดก่อนที่จะทำอะไรต่อไป หลายครั้งในชีวิต เราต้องเจอกับสถานการณ์ที่ท้าทาย อาจจะเป็นคำพูดที่บาดลึก คำวิจารณ์ที่ไม่ยุติธรรม หรือการกระทำที่ทำให้เรารู้สึกโกรธ โมโห และอยากเอาชนะทันที แต่ลองคิดดูให้ดีทุกครั้งที่เราตอบโต้กลับไปทันที มันทำให้เราได้อะไร เราชนะจริง ๆ หรือเราแค่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ทำไมการไม่ตอบโต้ทันทีทำให้เราเก่งขึ้น การไม่ตอบโต้ ไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่มันคือการควบคุมตัวเอง การอดทนต่อคำพูดหรือการกระทำของคนอื่นทำให้เรามีโอกาสได้ใช้สติและคิดวิเคราะห์มากขึ้น เราได้ฝึกการควบคุมอารมณ์ คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือความสามารถในการควบคุมอารมณ์ พวกเขารู้ว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องเสียเวลาตอบโต้ เพราะบางครั้งการตอบโต้กลับไปทันทีไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น แต่มันกลับทำให้เรื่องแย่ลง เราได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ เวลาที่เราหยุดคิดก่อนตอบโต้ เราให้โอกาสตัวเองได้พิจารณาสถานการณ์อย่างรอบคอบมากขึ้น เราได้ถามตัวเองว่าคำพูดหรือการกระทำของคนคนนั้นมีเจตนาอะไร การตอบโต้จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือแย่ลง ถ้าฉันเงียบหรือเลือกที่จะตอบกลับอย่างชาญฉลาด ฉันจะได้อะไรจากมัน เราเลือกสิ่งที่สำคัญกว่าการเอาชนะ ในบางสถานการณ์ การชนะในคำพูดไม่สำคัญเท่ากับการรักษาความสงบในใจของเรา การไม่ตอบโต้ทันทีช่วยให้เราสามารถเลือกการกระทำที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์นำทางเราไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง แค่รู้ว่าอะไรถูกต้องก็พอ บางครั้งการไม่ตอบโต้เป็นชัยชนะที่แท้จริง เพราะเรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพิสูจน์ตัวเองกับทุกคน เพราะความจริงจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ตัวมันเองเสมอ ฟังให้มากขึ้น การเป็นคนที่ฟังมากกว่าพูดทำให้เราเข้าใจสถานการณ์และคนรอบตัวได้ดีขึ้น เราจะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น และเลือกการตอบสนองที่ดีที่สุด ความสงบคือพลัง คนที่มีพลังที่แท้จริง ไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังหรือโต้เถียงเก่ง แต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ และเมื่อไหร่ควรพูด โฟกัสกับเป้าหมายของตัวเอง แทนที่จะเสียเวลาไปกับการโต้เถียงที่ไม่จำเป็น ใช้เวลานั้นเพื่อพัฒนาตัวเอง เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่ออนาคตของเราดีกว่า จงเลือกการตอบสนองที่ทำให้คุณเติบโตขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่การเอาชนะชั่วคราว จำไว้ว่าเราไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง สิ่งสำคัญคือเรารู้ว่าอะไรถูกต้อง และใช้ชีวิตอย่างมีสติและความสงบในใจ ลองถามตัวเองว่าครั้งต่อไปที่มีใครพูดหรือทำอะไรที่ทำให้คุณโกรธ คุณจะตอบโต้ทันที หรือจะเลือกใช้สติและคิดก่อน